ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมได้เกริ่นไปว่าไม้ช็อตยุงที่ราคาไม่ถึงร้อยมันอันตรายตรงวงจรชาร์จแบตที่ไม่ได้มาตรฐานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนวงจรชาร์จให้ชาร์จผ่าน USB Type C หรือว่าชาร์จกับหัวชาร์จมือถือได้นั่นเอง วิธีทำก็ไม่ยากครับวัดแบตเก่าของตัวเครื่องก่อนว่าได้กี่โวลต์อย่างตัวนี้ได้ประมาณ 4 โวลต์ผมก็จะหาแบตที่ใกล้เคียงก็คือแบตลิเธียมไอออนนะครับหรือจะเป็นแบตตัวอื่นก็ได้ แต่ผมสะดวกใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีแรงดันปกติอยู่ที่ 3.7 โวลต์แรงดันชาร์จเต็มที่คือ 4.2 โวลต์ก็ถือว่าใกล้เคียงของเดิมครับใช้ด้วยกันได้ แล้วเราก็จะตัดแบตตัวเก่าออกไปเลยครับอย่าลืมสายไฟบวกกับสายไฟลบด้วยนะครับผมจะถอดตัวปลั๊กไฟออกไปด้วยครับจากนั้นก็นำแบตลิเธียมมาหาที่วางจัดตำแหน่งให้มันสักหน่อยซึ่งแบตตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็นแบตสำเร็จรูปคือต่อ BMS มาให้แล้วมันก็จะง่ายนะครับจากนั้นเอาวงจรชาร์จแบตมาใส่ตรงนี้ก็จะเป็นวงจรชาร์จใช้เฉพาะกับแบตลิเธียมไอออนนะครับวิธีการต่อสายก็คือต่อไฟจากแบตเข้าไปที่ช่อง B บวกกับ B ลบจากนั้นก็ต่อไฟออก out บวกกับ out ลบแล้วก็ต่อเข้าวงจรแทนที่แบตเดิมนะครับทีนี้ปัญหาคือถ้าเราประกอบเลยเราจะไม่เห็นไฟตอนชาร์จผมเลยต่อไฟออกไปให้กับ LED ตัวเก่าตัวเดิมที่อยู่บนบอร์ดโดยต่อขนานไปเลยนะครับตรงนี้ผมก็จะวัดหาขั้วไฟก่อนนะครับแล้วก็ค่อยบัดกรีเข้าไปจากนั้นก็จะเจาะรูไว้สำหรับช่องเสียบชาร์จแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับประกอบกลับไปแล้วลองทดสอบชาร์จทดสอบช็อตยุงดูสำหรับคนที่ยังไม่ซื้อนะครับก็ซื้อของดีที่ชาร์จผ่าน USB Type C ไปเลยก็ได้ครับตอนนี้ช่องดร.Dawsonเรามีหน้าร้านแล้วนะครับสามารถพิมพ์ค้นหาใน Shopee ว่าดร. Dawson ได้เลยในร้านมีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องมือช่างให้เลือกมากมายรับประกันของแท้ทุกชิ้นถูกใจแน่นอนครับ